ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการตักกะศรีวราค่ะ คอนโด Low Rise แห่งเดียวในย่านทาวน์อินทาวน์ค่ะ ซึ่งทำเลของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่บนถนนศรีวรา ซึ่งถนนเส้นนี้ค่ะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ ไปยังถนนหลักในกรุงเทพมหานครได้อีกหลายสาย แล้วก็ยังมีในเรื่องของรถไฟฟ้าค่ะ ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดินสายสีส้มค่ะ สถานีรามคำแหง แล้วก็ยังมีรถไฟสายสีเทาที่จะมาถึงเราในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยค่ะ การออกแบบอะค่ะสไตล์ Japanese แบบ traditional เอามาผสมผสานนะคะ จนเกิดมาเป็นโครงการของเราที่เป็นสไตล์ Modern Japanese นั่นเอง ทั้งนี้ค่ะ โครงการของเรายังเน้นในเรื่องของความเป็นส่วนตัว ด้วยจำนวนยูนิตเพียง สองร้อยแปด ยูนิตเท่านั้นค่ะ แล้วยังแบ่งเป็นถึง สอง อาคารด้วยกัน แนะนำเลยค่ะ ให้มาเลือกที่โครงการตักกะศรีวรา เพราะนอกจากคุณจะได้อยู่บนทำเลที่ดีที่สุด คุณยังได้ไลฟ์สไตล์ที่ดีที่สุด การออกแบบที่เป็นแบบ Modern Japanese และในเรื่องของความเป็น Privacy ความเป็นส่วนตัว และระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสุดจริงๆค่ะ